พระธรรมที่ทรงตรัสในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มันทบทวนคำสอนไว้เสมอ แบบสัจจานุโลมิกญาณ สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง มีโอกาสได้ทบทวนอารมณ์ของจิตตนเองเอาไว้ให้ดีๆ จุดนี้ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะกำหนดรู้อยู่เสมอ เรื่องเผลอจะต้องมีบ้างเป็นธรรมดา เผลอก็ตั้งต้นใหม่ ตั้งต้นใหม่ ให้ใช้ความเพียรอย่างจริงจัง ถ้ารู้จุดนี้ได้ก็จักได้มรรคผลทรงตัว สอง อันหนึ่ง อย่าไปสนใจเรื่องราวของบุคคลอื่น เรื่องคนออกไปทำบุญนอกวัด เพราะคล้อยตามวาทะของภิกษุบางองค์ จงอย่าใส่ใจให้เห็นวิสัยธรรมดาอันเป็นโลกียวิสัย สาม ผู้มีศรัทธาจริตสูงแต่ไร้ความไตร่ตรอง ไร้ปัญญา ก็ย่อมถูกชักชวนได้ง่ายเป็นธรรมดา อย่าสนใจเพราะไม่มีประโยชน์ต่อผลของการปฏิบัติ เสียเวลาเปล่า ต้องพยายามตัดอารมณ์คิดที่ไร้ประโยชน์ออกไปจากจิตให้มากที่สุด แล้วเจ้าจักเห็นผลดีในธรรมปฏิบัติเอง สี่ มันตรวจดูกรรมฐานกองใดที่ใช้อยู่เป็นประจำจิต ให้พิจารณากรรมฐานกองนั้นโดยพิสดาร คือกำหนดได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา กรรมฐานกองนั้นๆก็จะก้าวหน้าโดยละเอียดยิ่งขึ้น เพราะจิตชอบ ห้า บางวันรู้สึกอารมณ์ฝืดๆ เพราะจิตเกาะงานมากไป จิตจึงเครียด ให้แยกจิตออกจากงานอย่าหมกมุ่นกับหน้าที่การงานมากเกินไป หาสายกลางให้พบ ถ้าไม่แยกจิตออกมาอยู่กับพระธรรมจิตก็เครียด อย่าลืมไม่มีใครทำงานในโลกได้เสร็จจริง เพราะตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ พยายามเอากายทำงานทางโลกแต่เอาจิตทำงานทางธรรม หรือเอางานที่ทำนั่นแหละมาเป็นกรรมฐาน ให้ทำกรรมฐานแบบเบาๆนั่นแหละจึงจะเห็นผลของความสุขในการปฏิบัติ พยายามเลิกวิสัยคนใจร้อนเสียให้ได้ เพราะเป็นอารมณ์ปฏิฆะ พิจารณาให้ลึกซึ้งรู้ตนเองว่าใจร้อน ก็จงอย่าทิ้งพระ ทั้งพระอานาปาและพระรัตนตรัย เจ็ด กรรมทั้งหลายมาแต่เหตุ อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องหาสาเหตุให้พบ พบแล้วระงับได้ก็ระงับ ถ้าตัดได้ก็ให้ตัด พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล โดยยึดหลักอริยสัจเป็นตัวระงับ เป็นตัวตัดอารมณ์ที่ทำให้เกิดทุกข์เหล่านั้นทิ้งไป แปด เห็นคนอื่นตายจงอย่าเผลอคิดว่าเราจักไม่ตาย ให้มันกำหนดรู้เสมอๆว่า ภาวะของร่างกายมันเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา แต่จะตายอยู่ในรูปไหนก็สุดแล้วแต่กฎของกรรม ที่ตนเองเคยทำมาในอดีตชาติ ให้ทำจิตพร้อมที่จะไปพระนิพพานตลอดเวลา ในยามปกติไม่จวนตัวก็ตัดสังโยชน์สิบไปทางตรง หากจวนตัวก็ไปทางลัดด้วยกำลังของมโนมยิทธิ รู้ลม รู้ตาย รู้นิพพาน หมั่นซ้อมตายและซ้อมตายไว้ด้วยความไม่ประมาท จิตพร้อมอยู่เสมอที่จักไปพระนิพพาน ไม่ว่าความตายจักมาในรูปแบบไหน ทำให้จิตมันชินซักซ้อมเข้าไว้ ให้ระวังการนินทากรรมบทสิบหมวดวาจาสี่ สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง การสนทนาธรรมวันนี้ให้หลีกเลี่ยงการนินทา ควบคุมกรรมบทสิบทางด้านวาจาเอาไว้บ้างเป็นดี เพราะ จุดนี้ยังสอบตกกันมาก ให้พิจารณาเสียก่อนจึงพูด พยายามจับผิดในวจีกรรมหมวดวาจาสี่แล้วแก้ไขเสีย ฟังให้มากพูดให้น้อยก็จักดีขึ้นเอง สอง ก็คิดว่าการควบคุมกรรมบทสิบนั้นยาก ทรงตรัสว่าไม่ยากหรอก ถ้าหากมีความตั้งใจ กำหนดรู้กันจริงๆให้ศึกษาจริยาของพระที่จิตถึงระดับนี้แล้ว ท่านไม่มีความอนาทรร้อนใจในเรื่องของขันธ์ห้าอยู่ก็อยู่ตายก็ตาย แต่ถ้ายังไม่ตาย หน้าที่การงานทางพุทธศาสนา ซึ่งรับผิดชอบมีเท่าใด ท่านไปได้ก็จักไปทำตามนั้น หลวงปู่วัยท่านป่วย แต่ท่านก็ยังโปรดชาวเขาตามปกติ สาม ให้ดูท่านฤาษีก็เช่นกัน แม้กระทั่งป่วยในวันสุดท้ายนั้น ท่านก็ยังลงรับแขกตามหน้าที่ และยืนยันแม้กระทั่งจะเข้ามาสอนพระกรรมฐานที่สายลม ให้พวกเจ้าศึกษากำลังใจจุดนี้ของพระอริยเจ้าเบื้องสูง ท่านเป็นอย่างนี้จงดูศึกษาให้มากๆ สี่ หมั่นดูกรรมบทสิบให้มากด้วย อย่าเพ้อเจ้อเหลวไหล พูดจาอย่างมีสติกับการพูดอย่างไม่มีสตินั้นต่างกัน ตรงที่จะต้องคิดไว้ก่อนแล้วจึงพูด พูดอย่างนี้มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ เป็นกุศลหรืออกุศล เป็นบุญหรือบาป เป็นคุณหรือเป็นโทษ เป็นสุขหรือเกิดทุกข์ หากใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงพูด นิสัมมะกรณังเสยโย ก็จักเพิ่มกุศลให้กับตนเอง และผู้รับฟังธรรม ห้า การทำหน้าที่เพื่อส่วนรวมนั้น ย่อมต้องเสียสละหมดทุกอย่าง แม้แต่สละร่างกายก็ยอม ด้วยเหตุผลในการทำหน้าที่เพื่อส่วนรวมนั้นๆ นี้เป็นวิสัยของพุทธสาวกพึงมีมาแล้วในทุกๆพุทธันดร แต่จงดูบารมีหรือกำลังใจของตนเองด้วยว่า มีระดับไหน อย่าเห็นช้างขี้แล้วขี้ตามช้างโดยเด็ดขาด ปัญญา จะทำอะไรให้อยู่ในขอบเขตของบารมีของตน หก ที่ตรัสนี้เป็นปฏิปทาของพระอรหันต์ส่วนใหญ่ แต่ไม่ใช่ทุกองค์หรอกนะ เพราะทุกองค์เมื่อจบกิจแล้ว ก็จักรู้หน้าที่แห่งตน และรู้หน้าที่ควรและไม่ควรในกิจที่ต้องกระทำ หรือไม่กระทำแห่งตนอีกด้วย องค์ไหนรับหน้าที่อย่างไรก็พึงเป็นไปตามนั้น เจ็ด ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามสถาบันนี้ขาดกันไม่ได้ ต้องพึ่งพากันอยู่ตลอด และจงอย่าลืมพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย เพราะสมเด็จองค์ปัจจุบันทรงตรัสไว้ชัดว่า พระพุทธศาสนาจะเจริญอยู่กับประเทศไทยจนครบ ห้าพัน ปี ท่านฤาษีก็ดีหลวงปู่ไวยก็ดีตอนมีชีวิตอยู่ ปฏิปทาท่านช่วยคน ช่วยชาติอย่างไร พวกเจ้าพึงศึกษากันไว้ ให้ทุกคนศึกษาได้ในธรรมะเล่มสอง รำลึกถึงความดีของหลวงพ่อในอดีต หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง หรือพระราชพรหมยานมหาเถระ แปด มีคนประพฤติไม่ดีอยู่เพียงคนเดียว ก็ทำให้คนทั้งวัดเดือดร้อนไปได้เหมือนกัน มันเป็นไปตามวาระของกรรม คนเห็นแก่ตัวคือคนที่เห็นแก่ร่างกายมากเกินไป จนทิ้งหน้าที่ของตน ขาดเทวธรรมจงอย่าเลวตามเขา อยากสบายตามเขา ซึ่งเป็นการตามใจกิเลสปล่อยให้กิเลสจูงจมูกไป จงอย่าสนใจกรรมใครกรรมมัน เสียเวลาปฏิบัติธรรมโดยใช่เหตุ อยู่กับคนหมู่มากพึงจัดใจเย็นๆเข้าไว้ เก้า อย่าเอาแต่อารมณ์ตนเองเป็นใหญ่ อะไรที่ผ่านแล้วให้ผ่านเลย เพราะเป็นอดีตแล้วให้ตั้งต้นปรับอารมณ์เสียใหม่ ที่ผ่านไปแล้วให้ถือว่าเป็นครู ทำอะไรอย่าให้ขาดทุน ดูอารมณ์ของตนเองเข้าไว้ให้ดีๆ การกวาดวัดเป็นวิหารทาน เป็นธรรมทาน และอภัยทาน สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง เจ้าขาดกำลังใจตัวเดียว ทำให้เสียทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต เวลาเจ้ากวาดใบไม้ อย่าเอาจิตเกาะใบไม้ เกิดตายตอนนี้ก็ไปเป็นหนอนหรือแมลงกัดกินใบไม้ สอง จิตติดความสะอาดนั้นเป็นการดี แต่สภาวะในโลกนี้ ความสะอาดจริงๆนั้นไม่มี ให้นำจุดนี้มาเป็นวิปัสสนาญาณ การรักษาความมีระเบียบและความสะอาดเรียบร้อย พึงมีอยู่ในหน้าที่ของพุทธบุตรทุกคน แต่เมื่อเป็นสภาวะกฎของกรรมที่เลี่ยงไม่ได้ก็พึงทำใจให้เป็นอุเบกขาไว้ก่อน แล้วพิจารณาเห็นความสะอาดและความสกปรกของโลก มันไม่เที่ยงอยู่อย่างนี้ มันน่ารังเกียจและมันเป็นภาระที่หนัก เพราะการมีขันธ์ห้าเป็นเหตุทำให้เจ้าต้องมาเหน็ดเหนื่อยกับการกวาดขยะ ซึ่งถ้าหากขันธ์ห้านี้สิ้นไปแล้ว ภาระอย่างนี้จะไม่มีกับเจ้าอีก สาม จงทำจิตให้พร้อมที่จะวางภาระนี้ให้สิ้นไป ต่อเมื่อขันธ์ห้านี้พังลง ถ้าหากจะทำให้คิดว่าเป็นหน้าที่ อย่าเอาจิตไปผูกพัน ให้มองดูสภาพของงานทางโลกตามความเป็นจริง งานที่หมดจดทางโลกนั้นไม่มี ไม่เหมือนงานทางจิต คือมุ่งตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร คือมุ่งตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารไปพระนิพพานได้นั้น นั่นแหละหมดจดแท้แท้ สี่ แต่ตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ อย่าทิ้งหน้าที่ให้ช่วยกันบำรุงเขตพระพุทธศาสนา ในเวลาอันสมควรและในโอกาสที่สะดวกที่จะทำได้ ห้า กายทำงานทางโลก จิตทำงานทางธรรม ให้ทำแต่พอดีพอดีในทางสายกลาง จิตและกายจะได้ไม่ถูกเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เอาความสุขของจิตเป็นเครื่องวัดผลการปฏิบัติ อย่าทำแล้วยังให้เกิดทุกข์ ไม่ว่าทุกข์กายหรือทุกข์ใจก็ดี หรือทุกข์ทั้งกายทั้งใจพร้อมกันก็ดี ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ขาดทุน หก จิตถ้าไม่สู้เสียแล้ว เพราะขาดกำลังใจ ความกระตือรือร้นในการทำงานก็ไม่มี การปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน จะต้องทำใจให้สู้ตลอดเวลา แล้วต้องรู้ด้วยว่าสู้กับอะไร สู้กับอารมณ์จิตเลวที่ชอบคบกับกิเลสอยู่นี้ ถ้าหากมัวปล่อยให้จิตเศร้าหมองไม่แก้ไข ก็จะเป็นผลเสียไปในที่สุดลุกไหม้ จนถึงหลังคาบ้านแล้วก็ดับยาก หรือยากที่จะดับได้ เจ็ด ต้นเหตุแห่งทุกข์ ใจเป็นผู้สร้างขึ้นเอง เพราะขาดการสำรวมอินทรีย์ หรืออายตนะทั้งหก อะไรมากระทบหรือสัมผัสเข้าไฟภายในก็ลุก เหมือนกับมีพระอาทิตย์เกิดขึ้นที่ใจ เป็นการเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่น และเป็นทั้งเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ขาดพรหมวิหารสี่อย่างชัดแจ้ง ต้นเหตุจริงก็เพราะลืมกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหรืออานาปานสติ ทำให้ขาดสติสัมปชัญญะตามลำดับ หากพวกเจ้าใคร่ครวญดีๆก็จะพบกรรมทั้งหลายมาแต่เหตุทั้งสิ้นหรือเป็นอริยสัจโดยตรง ทุกอย่างอยู่ที่ความเพียรของพวกเจ้าเอง ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกผู้ชี้แนะเท่านั้น แปด จงอย่ามุ่งเอาชนะผู้อื่น ให้มุ่งเอาชนะใจตนเอง ชนะกิเลสที่ตนเอง เราไม่สามารถห้ามคนชั่วไม่ให้ทำชั่วได้ฉันใด เราก็ควรหยุดจิตหยุดอารมณ์ของตนเองให้ได้ก่อน หาความชั่วที่จิตของเราให้ได้ก่อน จึงจะละความชั่วได้ และละที่จิตของเราเท่านั้น คนเราถ้าเอาจริงทำให้จริง ก็รู้จักคำว่าชนะ หากทำแม้ครั้งเดียววันต่อๆไปก็จักชนะมันได้ การปฏิบัติทางโลกและทางธรรมก็จักเจริญขึ้นได้สืบต่อไป ขอจงอย่าละความเพียรเสียอย่างเดียว การเผลอบ้างก็ต้องมีเป็นธรรมดา อย่าติตนเองว่าเลว ให้ลงตัวธรรมดาเพราะยังไม่ใช่พระอรหันต์ เก้า หากพวกเจ้าเข้าใจธรรมที่ตถาคตตรัสทั้งหมดนี้ได้ดีแล้ว ก็จะเห็นได้ว่า การกวาดวัด การช่วยทำความสะอาดเก็บขยะ การช่วยบำรุงรักษาซ่อมแซมวัตถุต่างๆในวัด โดยอาการทำงานทางโลก แต่จิตอยู่กับพระธรรม คือเอาการงานที่ตนทำนั้นมาพิจารณาให้เป็นพระกรรมฐาน ได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาในคราวเดียวกัน ทำทุกอย่างโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ทำทุกอย่างก็เพื่อพระนิพพานจุดเดียว เป็นผู้ไม่ประมาทในความตาย คิดเสมอว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย เพราะความตายเป็นของเที่ยง แต่ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง มีมรณาควบอุปสมานุสติไว้เป็นปกติ และมีกายคตานุสติควบอสุภะไปในตัว โดยไม่ลืมการกำหนดรู้ลมหายใจ เพื่อให้จิตสงบเป็นสุขอยู่เสมอ ผลที่เราได้รับจากกรรมหรือการกระทำของเรา เป็นการตัดได้ทั้งความโลภ ความโกรธ ความหลงไปในตัว เป็นการทำให้เกิดปัญญาตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ในที่สุด ก็คือการให้ธรรมทานกับจิตตนเอง ซึ่งชนะทานทั้งปวง จัดเป็นบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นอภัยทานด้วย คืออภัยให้กับความชั่วของผู้อื่น เพื่อที่จะชนะความชั่วของตัวเราเองนั่นเอง ขอให้พวกเจ้าหมั่นทบทวนจุดนี้ให้ดีๆธรรมวิจัยเกี่ยวกับคำสอนเรื่องการกวาดวัดเป็นวิหารธรรม เป็นธรรมทานและอภัยทานด้วย ขอสรุปเป็นข้อๆเพื่อการจดจำได้ง่ายๆดังนี้ หนึ่ง จิตเกาะอะไร อัตตาหรือเกาะตนเกิดตรงนั้น เพราะโลภหรือโลภะ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า มีอันจักนำไปสู่ความฉิบหายในที่สุด หมายความว่าในที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกจะไม่มีอะไรเหลือ คือมีอนัตตาในที่สุด เพราะโลกทั้งโลกแม้ในสามโลก คือมนุษยโลก เทวโลก พรหมโลก ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขัง คือไม่สามารถที่จะทรงอยู่ในสภาพหรือสภาวะเดิมได้ ต้องเคลื่อนไปอยู่เสมอ เป็นสันตติเหมือนกระแสน้ำที่ไหลลงสู่ที่ต่ำตลอดเวลา และที่สุดก็อนัตตา คือเปลี่ยนจากสภาวะหนึ่งไปสู่อีกสภาวะหนึ่งโดยสิ้นเชิงไม่ช้าก็เร็ว สอง จิตเกาะใบไม้ จิตเกาะขยะ หากตายตอนนั้นก็เกิดเป็นแมลงเป็นหนอน เป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะตายในอารมณ์หลง หากกวาดใบไม้กวาดขยะอยู่จิตเกิดอารมณ์ไม่พอใจ จิตบ่นไปด้วยขณะทำงานทุกชนิด ก็เป็นอารมณ์ปฏิฆะหรือโทสะ หรือโกรธ หากตายตอนนั้นก็เกิดในนรกขุมใดขุมหนึ่ง แต่หากเกิดอารมณ์พอใจหรือราคะขึ้นเช่น อยากได้สิ่งที่ตนกำลังกวาดอยู่ หรือขณะทำงานทุกชนิดอยู่ ก็เป็นอารมณ์โลภะ หากตายในขณะนั้นก็ต้องเกิดเป็นเปรตประเภทใดประเภทหนึ่ง สาม หากจิตเกาะบุญ เช่นเกาะพระนิพพาน ตายตอนนั้นก็ไปพระนิพพาน จิตเกาะบุญเกาะความดีในพุทธศาสนา ตายตอนนั้นก็ไปเกิดในแดนสวรรค์ จิตเกาะความสงบสุขอันเกิดจากความสงบ ตายตอนนั้นก็ไปเกิดในแดนพรหม สี่ จิตเกาะสิ่งไม่เที่ยง เท่ากับเกาะทุกข์ เพิ่มทุกข์ให้ตนเอง เลยจมอยู่กับทุกข์เลยพ้นทุกข์ไม่ได้ อารมณ์เหล่านี้ล้วนเป็นโมหะจริตทั้งสิ้น ห้า ผู้มีปัญญาท่านถูกกระทบด้วยอายตนะสัมผัส ทางทวารใดทวารหนึ่งในหกทวาร ท่านพิจารณาเข้าหาไตรลักษณ์หมด หรือเข้าหาทุกข์อันเป็นอริยสัจหมด คือยึดเมื่อใดทุกข์เมื่อนั้น อัตตาเกิดเมื่อนั้น ซึ่งใช้ตัดกิเลสทุกชนิดได้อย่างดี จากกิเลสหยาบกลางละเอียดตามลำดับ ตามจิตในจิต ธรรมในธรรม จิตเจริญแค่ไหน ก็รู้ธรรมได้ในระดับนั้น เป็นการลดสักกายทิฏฐิ ซึ่งแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับร่างกายได้อย่างดี หก คนฉลาดเห็นทุกข์เป็นของธรรมดาหมด ไม่ฝืน เห็นแล้ววางไม่แบกเพราะหนัก คนโง่เห็นทุกข์แล้วแบกทุกข์ไม่ยอมวาง เลยจมอยู่กับทุกข์ เจ็ด ทุกขสัจคือทุกข์ของกายเป็นของคู่มากับการเกิดมีร่างกาย ตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งวันตาย ไม่มีวันเว้น เรียกว่าทุกข์ลมหายใจเข้าและออก แต่หากไม่กำหนดรู้ก็ไม่รู้ว่าเป็นทุกข์ เพราะชินอยู่กับมันด้วยความประมาทในความตาย จึงเท่ากับประมาทในพระธรรมคำสอนของพระองค์ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน บท จงจำไว้ว่าทุกขสัจหรือทุกข์ของกายต้องกำหนดจึงจะรู้ ไม่กำหนดรู้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ แปด ต้นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ อยู่ที่ใจเป็นผู้ก่อ คือตัณหาหรือสมุทัย ที่คิดว่าการเกิดเป็นของดี ได้กินอาหารรสอร่อยอร่อย ได้เที่ยวไปในโลกที่ไม่เที่ยง แต่ใจหลงคิดว่าเที่ยงติดในรสอาหารหรือการกิน ติดในกามสัญญา ติดในการนอนคือ ติดกามติดกินติดนอน หลงคิดว่าเป็นสุขเลยถูกกิเลสตัณหาอุปทาน สร้างอกุศลกรรมให้เกิดอยู่ตลอดเวลา ถูกมันต้มเราเสียสุก เหมือนควายตาบอดที่ถูกจูงจมูกไปตามคำสั่งของกิเลส สรุปว่าตัณหาหรือสมุทัยเป็นสิ่งต้องละ และรีบละก่อนกายจะพัง เก้า ทุกข์ทั้งหลายล้วนเกิดจากจิตที่โง่ไปยึดติดอุปทานขันธ์ ห้า ว่าเป็นเราเป็นของเรา มีแต่เราทั้งสิ้น หากวางอุปทานขันธ์ห้าหรือวางร่างกายหรือวางสักกายทิฏฐิได้จุดเดียว ก็จบกิจในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเรื่องนี้เฉพาะบุคคลที่มีความฉลาด หรือพวกพุทธจริตเท่านั้น บางองค์ก็บรรลุณจุดนั้นเอง หรือต่อหน้าพระพุทธองค์ สิบ พวกใจร้อนมีโทสะจริตเป็นใหญ่ ชอบเอากิเลสของตนไปชนกับกิเลสของผู้อื่น ชอบชนะความชั่วของผู้อื่นซึ่งทำไม่ได้ เพราะความชั่วตนเองก็ยังเอาชนะไม่ได้ และจะไปชนะความชั่วของผู้อื่นได้อย่างไร ถึงแม้บางครั้งอาจจะชนะได้แต่ชั่วคราว ประเดี๋ยวก็ต้องแพ้ความชั่วของตนเองอีก เป็นการชนะไม่เด็ดขาด จะชนะมันได้เด็ดขาดก็ต้องชนะใจตนเอง หรือพ้นภัยตนเองให้ได้ก่อน แต่ภัยที่ร้ายแรงที่สุดในการปฏิบัติธรรมก็คือ ภัยที่เกิดจากอารมณ์จิตของเราเอง ทำร้ายจิตเราเองจุดนี้ต้องอาศัยพรหมวิหารสี่เต็มระดับทั้งสี่ สองข้อแรกคือเมตตากรุณา ก็แสนยากที่จะผ่านจุดนี้ไปได้ สองข้อหลังคือยังไม่ต้องพูดถึง ถ้าสองข้อแรกยังไม่ผ่าน สรุปว่าบุคคลใดมีพรหมวิหารสี่เต็มระดับ และทรงตัวบุคคลนั้นก็จบกิจเป็นพระอรหันต์ กามตายด้านหรือนกเขาไม่ขัน สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง นี่ก็เป็นอริยสัจความจริงของร่างกายเป็นเช่นนั้นจริงๆ กามตายด้านหรือหมดกระสุนเป็นเพียงเรื่องของร่างกาย สำหรับจิตยังไม่หมดกามสัญญา สอง สิ่งใดบริโภคบ่อยย่อมเบื่อเร็ว เช่นอาหารบริโภคซ้ำๆทุกวันก็เบื่อ คนไข้ที่มาถามคุณหมอว่า เขาสำเร็จความใคร่ให้ตัวเองทุกวันจนหมดแรง เวลานี้เขาเป็นโรคกามตายด้านหรือเปล่า คุณหมอตอบว่าเพราะทำเกินกำลัง เกินพอดีก็หมดแรง ยิ่งบ่อยๆกระสุนมันหมดเร็ว เป็นธรรมดา ก็ถูกต้อง เพราะบริโภคบ่อยก็เบื่อ สาม ให้ใช้กายคตานุสติ ควบอสุภกรรมฐาน เป็นเครื่องพิจารณาให้เห็นทุกข์จากการบริโภคกาม ให้เห็นความสกปรกที่แท้จริงของการเสพกาม พิจารณาให้เห็นโทษของกามสองอย่าง ตามที่สมเด็จองค์ปฐมตรัสสอนไว้ และทำไมพระอริยะเบื้องสูงจึงต้องผ่านธรรมปฏิบัติ เกี่ยวกับกามกำหนัดและกามสัญญา ในธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้นเล่มสี่ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วจักเข้าใจได้ดี สี่ จุดประสงค์เพื่อให้เห็นทุกข์ เห็นสภาวะของความสกปรกอย่างซ้ำๆซากๆ เป็นการบริโภคด้วยจิต พิจารณาบ่อยๆ ก็จะทำให้เบื่อหน่าย และจิตจะคลายหลุดออกจากกามสัญญาได้ และในที่สุดก็จะตัดกามสัญญาออกจากจิตได้อย่างสมบูรณ์ ห้า ขอให้พวกเจ้ามีความเพียรในการศึกษา พิจารณาให้เห็นทุกข์ เห็นโทษของกามจริงๆ แล้วจิตจะตัดได้ในที่สุด การคิดถึงความตายไม่ใช่ของง่าย เพราะความตายที่เป็นจริงอยู่ในธรรมปัจจุบัน คือตายในขณะจิตเดียว จึงต้องนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ตายเดี๋ยวนี้ไว้เสมอ รู้ลมรู้ตายรู้นิพพาน มีอานาปา มรณา และอุปสมานุสติเตือนใจอยู่ไม่ได้ขาด นี่สิ ของจริง พวกเจ้าได้พบขุมทรัพย์ในมรณานุสติแล้ว ถ้าไม่ฉลาดตักตวงก็สุดแล้วแต่อัธยาศัยเถิด ถ้าขยันเก็บสะสมไว้ให้จิตทรงตัวที่จุดนี้ จิตก็จักไม่ประมาทในชีวิต การตัดกิเลสก็จักเป็นของง่ายยิ่งขึ้น อย่าละความพยายามก็แล้วกัน ตัวธรรมล้วนๆไม่มีการปรุงแต่ง มันเกิดเสื่อมดับอยู่เป็นปกติตามหลักของมหาสติปัฏฐานสี่ คือมีสติกำหนดรู้อยู่เสมอว่า กายเวทนา จิตธรรม ล้วนเกิดดับเกิดดับอยู่เป็นปกติ จิตของเราเป็นผู้ไปรู้ธรรมนั้นๆ ผู้ใดไปยึดไปฝืนกฎธรรมดา ผู้ใดไปยึดไปฝืนกฎธรรมดาเข้าก็เป็นทุกข์